สวัสดีครับทุกคนนะครับ ตอนนี้เบียร์ก็จะเดินไปหาพี่นัทกับพี่เพชรนะครับ ไม่รู้ว่าเขาสองคนนะครับ สามีภรรยานะครับ มาทำอะไรอยู่ตรงนี้นะครับผม นู่นตรงต้นไม้ฮะ โอ้โห ทุกคนดูทางเดินไปนะฮะ มีการโทรนำเบียร์พร้อมเด้ อื้อหือ นะฮะ นี่ก็คือบรรยากาศนะฮะ นี่ก็เป็นที่ดินของพี่หนูนานะครับ ป๊าดตัว กว้างขวางมากทุกคน ถือว่าใหญ่มากเลยนะครับ สามารถสร้างโรงงานได้เลยนะครับเนี่ย เพราะว่าใหญ่จริงๆครับทุกคน โล่งๆเลยนะ โอ้โห เดินตอนนี้ยังไม่ถึงเลยนะครับ ยังไงเอ้ย
ต้นมะขามจ้ะพี่นัท ต้นมะขาม อ๋อ ไหนเรามะขามค่อย ว่ามีฝักน้อยๆ สักฝักหนึ่งบ่
อะไรได้ไหมมะขามเนี่ย
ได้ ได้ ไหนล่ะมะขามน่ะ ไปดิ ใครจะขึ้น
โอ้ย
อ๋อ ขึ้นต้นมะขาม ขึ้นต้นมะขาม
อื้อหือ ฮ้อน หายใจก่อน
เสียว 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 บ่เสียว
ปาด เอาหมากมันขึ้นหน่อยเนี่ยไอ้
ขึ้นไหม เคยขึ้นไหม
แสดงว่ามันอัน ก็เจ้าสิต่อยไปแล้วนี่
โอ้ย มัน
ก็จะไม่เฮ็ดนั่นก็เพิ่นก็ไปกินส้มเนาะ
มีสองหน่วย
1,550 ใช่ค่ะ
โอ้ อยู่ปลายผมไหม
นะคะ พี่บัวละพันเนาะค่ะ
ใส่ซ้ำใดก็เอา
18 บวก บวกตรงไหนนะ ขึ้นต้นมะขามเนี่ย ถามว่าอะไรฮะ
ปีนได้บ่เลยเอ้ย
ฮะ
อ่ะ พี่นัทปีนขึ้นไปเอาเร็ว
โอ้ย นี่ข้างล่างก็มีนี่
ไหนอ่ะ
หน่วยนึงนี่ นี่
ไหน
นี่หน่วยใหญ่ด้วยนี่
นี่นะ
เออ นี่ เห็นไหม เออ
อ่ะ ไม่ได้แล้วเนี่ย
เออ
เดี๋ยวยังไม่ปีนป่ะ
ให้เบียร์ปีน
โอ้ มันสูงอะพี่
ฮะ ให้พี่เพชรปีนก็ได้ พี่เพชรตัวเบา
พี่เพชรปีนเป็นบ่ล่ะ
เป็น มาสิไปขึ้นมะขามส้มมากิน
ว่าไปไอ้
อีหลีแหล้ว
พี่เพชรจะ
เอา 4 นาทีครึ่งเด้อ
ส้มเด้อ พี่เพชรตัวของ พี่เพชรขึ้นได้ โอ้โห สิงโตนำโชคกำลังขึ้นแล้วนะครับ
โอ้โห
กำลังขึ้นต้นไม้ครับ นะครับ นะครับ เอา เอา
มันมีลิฟต์บ่
ฮะ
มีลิฟต์บ่
มีลิฟต์บ่ เอาบันไดเลื่อนไหม
เอา บันไดเลื่อน
เอาลองงาด้วย
โอ้ย
ไปแล้ว
เอาไปแล้ว ไปแล้ว
อื้อหือ
พี่เพชรเป็นลิงเก่า เป็นลิง เอาหายเข้าไปตรงไหนแล้วล่ะ เอา
เข้าไปข้างในละ
โอ้ย อยู่ไสล่ะ
โอ้โห
โอ้โห เป็นไง ข้างบนหนาวไหม
หนึ่งหน่วย
หนึ่งหน่วย โอ้โห
ได้หน่วยไหม ไอ้เอาถุงปะ
บ่
นี่ถุงอยู่นี่
เอาใส่เสื้อ กัดใส่เสื้อไหม
ใส่ทรงกางเกงมาเด้ พี่เพชรอยู่บนยอด
ขึ้นมาแล้ว
พี่เพชรชอบขึ้นนะ FC ทุกท่าน
อ๋อ พี่นัทล่ะชอบอะไร ชอบลง
พี่นัทชอบลงพี่เพชรชอบขึ้น
โอเค
เอาได้แล้ว
นู่นนู่นนู่น ฮะ เอาหน่วยเดียวเหรอบ่
เออ
อ่ะ เอามาได้
โยนมา
เดี๋ยวเดียวก็เอาละ กินสิ
โอ้ย เอาอีกหลายๆ หน่วยเด้อ
นี่
โอ้ย ไหนล่ะ เบียร์
นี่ไง
โอ้ย ได้แล้วหนึ่งหน่วย
อึบ นี่นะ อีกหนึ่งหน่วย เอ้า
จะหาบักงาม
หาบักงา
ต้นอยู่สูงสูง
มันอยู่สูง มันอยู่ทั้งปลายๆ มันแบบน้อยๆ มันบ่หลายไหม
เออ มันบ่หลาย มันบ่มีคนมาเด็ดมันบ่อยๆ เด้
อื้อหือ เสียงเครื่องบิน โอ้โห กว้างนะ ที่ดินเนี่ย กว้างมากเลยเนี่ย
ใช่
โอ้โห
อาณาจักรหนูนา
เดินมาแบบ โอ้โห แบบไกลอะ
เหนื่อย
ใช้เวลาเดินมาเนี่ยมันประมาณ 1 นาทีครึ่งอะ
เออ ดีนะค่อยขับรถมา นู่นนะคะ FC บ้านเซรีน่าหนูนา
ตอนนี้พี่เพชรก็กำลังปีนนะฮะ
ตอนนี้เราอยู่ท้ายไร่ พี่เพชรกำลังปีนต้นไม้
โอ้
ระวังได้เด้อ
เจออีกหน่วยหนึ่งแล้ว
ไอ้ระวังเด้อ หาบ่ได้แล้วเด้อผัวน่ะ
รุ่นนี้เด้อนี่
รุ่นนี้หาบ่ได้แล้วเด้อผัวน่ะ โอ้ยเด้อ ระวังตัวเจ้าของหน่อยเด้อ
กินส้ม
อยากกินส้ม
นะ บรรยากาศ
ปาด นู่นนู่นนู่นเบียร์ ปีนอยู่นู่น
เอามาได้เยอะ
ฮะ หมากสุกก็มี เอาใส่ละ อ๋อ เบียร์ข้ามกิ่ง ข้ามกิ่ง
โอเคนะฮะ
เอาแตะหมากดิบ
หาหมากดิบ
สุดท้ายครับก็สองคนนะ มาเอา
หมากสุกให้หนูกินบ้างได้บ่
มาเอามะขามนะทุกคนนะครับ ไปกิน
อยากกินหมากสุก
ให้ทุกคนได้กินแบบว่าอาหารเปรี้ยวๆ ตอนนี้เหนื่อยมันจะแบบว่าชื่นใจนะครับนะ แก้
แก้อะไร
แก้เหนื่อย
นี่
แก้ง่วง
ได้สองหน่วย
เอาทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ